หากความเงียบสงัดที่สุดขณะเสพเสียงเพลงคือสิ่งที่เพื่อนๆตามหาห้ามพลาดหูฟังไร้สายตัวนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เรามาดูดีไซน์ของเจ้า Edifier Neobuds Pro สาม กันก่อนว่ามันมีหน้าตาที่แตกต่างไงกับรุ่นที่แล้วบ้าง นี่ก็คือหน้าตากล่องชาร์จของ Edifier Neobuds Pro สาม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ก็คือสีดำซึ่งดีไซน์หน้าตากล่องชาร์จของเขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับ Neobuds Pro สอง ในบางจุดนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ด้านหน้ากล่องชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์ของ Edifier Neobuds Pro สาม นะครับก็คือไฟ แอล อี ดี เส้นยาวๆ อันนี้นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่รุ่น หนึ่ง เลย พอเปิดฝากล่องชาร์จออกมานะครับเราก็จะพบกับหูฟังของเจ้า Edifier Neobuds Pro สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งสังเกตดีๆว่าด้วยความที่หน้าตาหูฟังของเขาเนี่ยก็ยังมีความแบบไม่ต่างกับ Neobuds Pro สอง มาก แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องของการสวมใส่ล่ะ ใส่สบายเหมือน Neobuds Pro สอง ไหม ก็ต้องบอกว่าใส่สบายมากๆนะครับ คือ feeling ตอนที่ผมสวมใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ feeling ของการสวมใส่ของเจ้า Neobuds Pro สาม เนี่ยก็ยังคงความสบาย แล้วก็ใส่ได้นานนะครับ พอใส่นานๆแล้วก็ไม่รู้สึกล้าหูไวนะครับ เช่นเดียวกับการใส่ออกกำลังกายนะครับ ความกระชับของ Edifier Neobuds Pro สาม เนี่ยก็ยังออกแบบมาให้ใช้ใส่ออกกำลังกายเนี่ยได้อย่างดี ยังไม่เจอหูฟังคลอนหรือว่าหูฟังหลุดเลยนะครับ ใส่กระชับหูขณะวิ่งได้ดีมากๆ ถึงแม้ตอนวิ่งเนี่ยอาจจะมีแบบได้ยินเสียงสะท้อนลงส้นเท้า แต่ว่าถือว่าน้อยมากๆ การออกแบบท่อเสียงของเขาอะเขาออกแบบมาตื้นเนาะ ก็เลยทำให้แบบว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะยังมีแบบไม่ได้รู้สึกว่าสูญญากาศขนาดนั้น ไม่ได้อุดหูของเราขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ขณะเปิดเพลงเนี่ยก็คือลืมเสียงสะท้อนไปได้เลย เสียงสะท้อนเนี่ยมันไม่น่ารำคาญ เรื่องการใส่ออกกำลังกายเนี่ยไม่หลุดกระชับได้ยินเสียงส้นลงส้นเท้าน้อยมาก มันก็ยังกันเหงื่อที่ระดับ ไอ พี ห้าสี่ นะครับ ซึ่งก็คือกันเหงื่อตอนออกกำลังกายได้สบายมากๆนะครับ เรื่องการสวมใส่และเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเป็นจุดที่หูฟัง Neobuds Series เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันทำได้ดียิ่งกว่าในรุ่นใหม่นี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโหมดตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling นะครับ ได้รับการพัฒนามากยิ่งขึ้นมากกว่ารุ่น Pro สอง นะครับสำหรับผมแล้วจากที่ผมได้ลองใส่แบบว่าฟังเพลงตามริมถนนอะไรเงี้ยแบบเจอเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัดเสียงรบกวนได้เงียบมากกว่ารุ่น สอง ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าให้เทียบความรู้สึกเนี่ยผมว่าความเงียบของโหมดตัดเสียงรอบข้าง มันเริ่มจะทัดเทียมกับพวกหูฟังที่มันแบบเป็นเจ้าตลาดเรื่องตัดเสียงรอบข้าง อย่างเช่นพวก Sony หรือว่า Bose อะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์ Edifier ได้เพิ่มโหมดตัดเสียงรอบข้างใหม่ให้ Edifier Neobuds Pro สาม นะครับนั่นก็คือโหมด Adaptive Noise Cancelling ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นโหมดที่แบบว่าหูฟังเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวน แบบ real time ตามสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ผมรู้สึกว่ามันบางสถานที่อ่ะไมโครโฟนของมันอ่ะมันจะ detect แบบเสียงรบกวนอ่ะแล้วมันจะตัดให้แบบรู้สึกสงัด แล้วก็มีความเนียนกว่าโหมด High Noise Cancelling ซึ่งก็ถือว่าโหมดตัดเสียงรอบข้างของ Neobuds Pro สามเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็เงียบขึ้นมากกว่ารุ่น Pro สอง มากพอสมควรเลยครับผม นอกจากโหมดตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling หรือว่าโหมดตัดเสียงรอบข้างตอนฟังเพลงเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นแล้วนะครับ แต่จุดที่ผมได้ว้าวยิ่งกว่าเดิมคือเรื่องของไมค์คุยโทรศัพท์ครับ รู้สึกว่าเสียงพูดของเรามันมีความชัด มีความทุ้มมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ติดแหลมหรือสว่างจ้าเหมือนจนแบบฟังดูดิจิตอลเกินไป มีความเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องตัดเสียงรบกวนตอนคุยโทรศัพท์ของ Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยเสียงรถเสียงเมืองเสียงที่แบบวุ่นวายวุ่นวายเสียงรถหวอเนี่ยอันเนี้ย Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยตัดได้ดีมากๆ แต่ว่าถึงแม้มันจะยังตัดพวกเสียงพูดของคนที่แบบอยู่ข้างๆเราไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังแบบเชิงว่าลดละกันก็คือแบบจะยังพอได้ยินเสียงพูดของคนบ้างหลอมแหลมนิดนึง แต่ยังฟังแบบไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเรื่องของไมค์คุยโทรศัพท์ของ Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยพัฒนาขึ้นมากกว่ารุ่น สอง เยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นของไมค์คุยโทรศัพท์ของเจ้า Edifier Neobuds Pro สามเนี่ย ผมมีคลิป test มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล test ครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Neobuds Pro สาม นะครับ ในที่ที่ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่หรือว่าในตึกนะครับ นั่นก็คือเสียงไมค์ของเขาเนี่ยได้พัฒนาให้มันมีความให้เสียงของพูดของเราเนี่ยมีความทุ้มนุ่มลึกยิ่งขึ้น แล้วก็ตัดเสียงรบกวนตอนคุยโทรศัพท์ได้ดีแล้วก็สงัดยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไป test ในที่เสียงดังมั่ง เช่นข้างนอกตึกนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับฮัลโหล test ครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Edifier Neobuds Pro สาม ในที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าข้างนอกตึกนะครับ ที่มีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เสียงไมค์ของ Neobuds Pro สามเนี่ยก็ตัดเสียงรบกวนพวกเสียงรถเสียงคนขณะคุยโทรศัพท์เนี่ยได้สงัดขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงพูดของเราก็ยังมีความทุ้มนุ่มลึก แล้วก็มีความชัด มีความใกล้เคียงเป็นธรรมชาติกับเสียงของเราจริงๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเสียงไมค์ของ Neobuds Pro สาม ข้างนอกครับ
โหมดตัดเสียงรบกวนตอนฟังเพลงเงียบขึ้น ไมค์คุยโทรศัพท์ดีขึ้น แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันดียิ่งกว่ารุ่น Pro สอง แบบหลายเท่าเลยนั่นก็คือโหมด Spatial Audio นะครับ โหมดนี้เนี่ยมันจะช่วยให้มิติเสียงในหูฟังเนี่ยมีความโอบล้อมรอบหัวมากยิ่งขึ้น คล้ายๆกับ Spatial Audio ของ Apple AirPods Pro โหมดนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เปิดตอนดูหนังนะครับ ซึ่งเปิดตอนดูหนังดีมากๆนะครับ มิติเสียงของหนังเนี่ยโอบล้อมรอบหัวนะครับ เหมือนแบบเสียงไม่ได้ออกมาจากหูฟัง โหมด Spatial Audio ของ Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยเขายังมี preset มาให้อีก สาม อันนะครับ Hi-Fi แล้วก็มีเสียงแบบคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตก็คือเหมือนจำลองมิติให้เหมือนกับเราเราดูคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ theater mode นะครับก็อันนี้เปิดเอาไว้สำหรับดูหนังก็คือถ้าเกิดสายดูหนังเนี่ยอยากใส่หูฟังดูหนังแบบเงียบสงัด แล้วก็อยากได้ sound กระหึ่มเนี่ยผมว่าอยากให้ลองเล่น Spatial Audio ของ Edifier Neobuds Pro สาม ครับ ว้าวมาก นอกจากเรื่องโหมด Spatial Audio นะครับที่เขาพัฒนาขึ้นนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ Edifier Neobuds Pro สาม เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นก็คือเรื่องของคุณภาพเสียง เรื่อง character เสียงของ Edifier Neobuds Pro สาม ก็ยังมี character ที่มาสไตล์ Neobuds Series นะครับ ก็คือจะมีเบสที่ฟังสนุก มีเสียงร้องที่โปร่ง แล้วก็มีรายละเอียดที่จัดจ้าน Neobuds Pro สาม เนี่ยเขาจูนเสียงแหลมมาได้ soft ลงนะครับ ก็คือถ้าที่ผมได้ลองดูลูกค้านะครับที่ใช้ Neobuds Pro สอง อยู่เนี่ยหลายคนชอบเสียงมากๆ แต่ว่าจุดหนึ่งที่เขาแบบว่าเขาติดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของเสียงแหลม เสียงแหลมเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะฟังดูแบบคมไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเลยต้องจูนเสียงแหลมลง แต่ว่าใน Neobuds Pro สาม เนี่ยคือเขาทำเสียงแหลมเนี่ยมาได้ soft ขึ้นนะครับ ฟังแบบคมน้อยลง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ Edifier Neobuds Pro สาม ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงแหลมมันก็ยังแบบมีความคมๆจิกๆอยู่นิดนึงนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ อี คิว preset ใหม่ที่ถูกเพิ่มมาใหม่ใน Edifier Neobuds Pro สาม นั่นก็คือ Bass Boost ครับผม อี คิว แบบ Bass Boost นะครับสามารถเปิดได้ในแอปพลิเคชัน Edifier Connect เมื่อเปิดแล้วเสียงของ Edifier Neobuds Pro สาม เนี่ยจากสว่างเนี่ยจะมีความอุ่นและมีความ warm มากยิ่งขึ้น เสียงแหลมเนี่ยจะคมน้อยลงมากกว่าเสียงเดิมๆเยอะ ในขณะที่เสียงเบสของเขาเนี่ยจะถูกยกขึ้น ให้รู้สึกว่ามันมีความ warm มีความอุ่นและฟังง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีความกระแทกกระทันมีแรงปะทะที่แบบว่าฟังสนุกสไตล์ Edifier Neobuds Pro จริงๆแล้วอ่ะเสียงของ Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยฟังเพลงได้กว้าง ฟังเพลงได้หลายแนวมากๆนะครับ โดยเฉพาะเพลงป๊อปเพลง อาร์ แอนด์ บี หรือ Hip Hop เนี่ยก็ฟังสนุกได้เบสที่หนักได้เสียงร้องที่ชัด แต่ว่าแนวเพลงที่ผมชอบฟังกับ Edifier Neobuds Pro สาม นะครับมักจะเป็นเพลงร็อกหรือว่าเพลงเมทัลนะครับที่หรือว่าเป็นเพลงที่แบบกีตาร์เด่นๆหน่อย ให้เสียงกีตาร์ได้ศาสตร์แล้วก็ฟังสะใจมากๆนะครับนี่ก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบฟังร็อกฟังเมทัลเนี่ยแล้วเลือกใช้เป็น Edifier Neobuds Pro สาม เนี่ยผมว่าเพื่อนๆ love แน่นอนนะครับ อีกทั้งนะครับในเรื่องของเวทีเสียงนะครับ Edifier Neobuds Pro สาม นะเวทีเสียงจะมีขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ จุดที่ Edifier Neobuds Series ทำได้เก่งมากๆ เรียกว่าเก่งที่สุดในย่านราคานี้แล้วนะก็คือการแยกมิติเสียงนะครับผมมันแยกเครื่องดนตรีออกมาได้แบบคมชัดมากๆนะครับ เสียงกีตาร์ซ้ายขวาเนี่ยคือแยกออกมามีช่องไฟที่แบบเฉียบขาดฟังจับโฟกัสทีละเครื่องดนตรีได้แบบง่ายมากๆ นี่ก็คือเป็นจุดที่ Edifier Neobuds Pro สาม เนี่ยเก่งมากๆนะครับในเรื่องของมิติเสียง แล้วพอไปใช้เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ใช้ Edifier Neobuds Pro สาม นะครับเล่นเกม Delta Force อยู่ ก็จากที่ผมได้ลองใช้ Edifier Neobuds Pro สาม เล่นแล้วนะครับแยกเสียงดีมากนะครับก็คือเหมือนกับตอนฟังเพลงเลยการแบบการจับเสียงศัตรูนะครับผมซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็ทำได้ดีมากๆ คือฟังจับเสียงง่ายมากๆ แต่จะยังมีมีเสียงเหลื่อมๆมี delay แบบเล็กน้อย แต่ว่าตอนเล่นจริงเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ยังเล่นได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจมากนะเล่นเกมได้แบบเพลินๆนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ไปจับผิดมันมาก แล้วก็เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีคลิป test ตอนที่ผมเล่นเกมกับเจ้า Edifier Neobuds Pro สาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับไปดูกันเลย ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีความสงสัยในเรื่องของแบตเตอรี่เขาได้ปรับปรุงมาหรือยังเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนได้เคยใช้ Edifier Neobuds Pro สองเนี่ยแบบบ่นกันมากๆว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วบางทีแบบแบตก็แบบเอออย่างงุ้นอย่างนี้นะครับซึ่งจากที่ผมได้ลองไป test ใช้มาจริงๆในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วพบว่า Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยแบตเขาเพิ่มมาให้ค่อนข้างเยอะมากกว่า Pro สอง ค่อนข้างหลายเท่าก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมมาว่า Neobuds Pro สามเนี่ยสามารถฟังเพลงต่อเนื่องในสูงสุด เก้า ชั่วโมงต่อรอบนะครับถ้าแบบปิด เอ เอ็น ซี ตลอดการใช้งานหรือปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างตลอดการใช้งานแต่ถ้าเกิดเปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างตลอดการใช้งานจะสามารถใช้งานได้สูงสุด หก ชั่วโมงต่อรอบและจากที่ผมได้ลองไป test ใช้จริงๆเนี่ยผมฟังเพลงที่ระดับประมาณความดังประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปิด High Noise Cancellation ตลอดการใช้งานนะครับผมสามารถฟังเพลงกับเจ้า Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยได้สูงสุดประมาณรู้สึกว่าจะเกือบ เจ็ด ชั่วโมง ประมาณ หก ชั่วโมง สี่สิบ กว่านาที ถ้าเกิดใครแบบชอบอยากใช้ Edifier Neobuds Pro แต่ว่ายังกังวลเรื่องแบตเตอรี่อยู่หายห่วงแน่นอนครับ อันนี้ผม test มาให้แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วแบตเตอรี่ของ Neobuds Pro สามเนี่ยพัฒนาขึ้นมากกว่า Pro สอง แน่นอนใช้งานได้นานหายห่วงแน่นอนครับ มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเจ้า Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีจุดอะไรที่แบบไม่ชอบและชอบมันบ้างนะครับ จุดที่ผมไม่ชอบเลยคือดีไซน์ครับเขาคือแบบรุ่น สาม แล้วอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะแบบบิดดีไซน์ของหูฟังสักนิดนึงเพื่อที่แบบว่าเวลาเราใส่ใช้งานเนี่ยคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราใช้ Neobuds Pro สาม อยู่นะ ถ้าเขาเปลี่ยนดีไซน์ให้มันดูแบบแปลกยิ่งขึ้นเนี่ยมันน่าจะดูดีมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับถึงแม้มัน delay มันจะมีเหลื่อมหรือว่ายังพอใช้งานเล่นได้บ้าง แต่ว่าผมอยากให้มันแบบว่ามี delay ที่มันน้อยกว่านี้สักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะแบบว่าใช้เล่นเกมแบบยิงๆได้แบบดียิ่งขึ้นนะครับจุดที่ผมชอบของ Edifier Neobuds Pro สามเนี่ยมีอยู่หลายข้อด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับที่มันเงียบโคตรๆนะครับในย่านราคานี้นะครับมีไมโครโทรศัพท์ที่คุยชัดพัฒนามาจาก Pro สอง แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับที่เขาผมชอบที่เขาแบบว่าเพิ่ม อี คิว มาให้เราเล่นเยอะขึ้น แล้วก็ผมชอบ อี คิว เสียง Bass Boost นะครับที่เปิดในแอปแล้วเนี่ยเสียงมันเนี่ยฟังดูดีกว่าเสียงเดิมซะอีกนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะถ้าเกิดส่วนตัวผมนะผมมีงบไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วผมอยากได้หูฟัง True Wireless ดีๆใช้สักตัวหนึ่งเนี่ยผมก็จะคำนึงถึงไม่ใช่แค่เรื่องเสียงอย่างเดียวแล้วผมจะคำนึงถึงฟีเจอร์การใช้งานให้มันจบในตัวเดียว ซึ่ง Edifier Neobuds Pro สาม ก็จะเป็นตัวแรกที่ผมคิดถึงณตอนนี้ เพราะว่ามันครบที่สุดในตัวเดียวแล้วโหมดตัดเสียงรอบข้างก็เงียบโคตรๆในย่านราคานี้นะครับแล้วก็เรื่องของไมโครโทรศัพท์คุยที่ไหนก็ชัด ปลายสายก็ไม่เคยบ่น แบตเตอรี่ก็ถูกพัฒนาขึ้นมามากกว่ารุ่น สอง เยอะเรียกว่าจบในตัวเดียวเลยนะตอนนี้ของสำหรับ Edifier Neobuds Pro สาม ถ้าเกิดใครหาหูฟังไร้สาย True Wireless ดีๆ หรือว่ายังไม่รู้จะเลือกตัวไหนเนี่ยการเลือก Edifier Neobuds Pro สาม เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเน้นใช้งานด้านไหน มันทำได้ดีแทบจะทุกด้านเลยสำหรับ Edifier Neobuds Pro สาม ครับก็สำหรับเจ้า Edifier Neobuds Pro สาม นะครับก็เสนอราคาอยู่ที่ สี่พัน สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างพัฒนาขึ้นในราคาเปิดตัวเท่าเดิมนะครับ มีจำหน่ายด้วยกัน สอง สีนะครับ ได้แก่สีดำแบบนี้นะครับ ดำแบบมีความดำ modernize หน่อย มีความดำทันสมัยหน่อย แล้วก็มีสีเงินหรือสี Starlight นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหูฟังก็จะสีแบบนี้นะครับ เป็นสีเงินเงินนะครับ แล้วก็จุกหูฟังเนี่ยก็จะเป็นตามสีของกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าหูฟังเป็นสีดำเนี่ยจุกก็จะเป็นสีดำเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นหูฟังสีเงินก็จุกก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Edifier Neobuds Pro สาม นะครับ แล้วอยากลองก็สามารถที่จะไปลองได้แล้วที่หน้าร้าน สี่สองห้า ทุกสาขานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกลองอยากกดตอนนี้ก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อ Edifier Neobuds Pro สาม ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สี่สองห้า ดีกรี ดอท คอม นะครับ รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์จ้า